ก็แพ็คนี้นะครับผมบอกเลยเป็นแพ็คที่โคตรโหดโคตรอันตรายเลยทั้งมิเชล platini ทั้ง totti นี่โคตรโหดโคตรโกงกันเลยทีเดียว skill สวยความสามารถเก่งค่าพลังไส้ใน bug แบบโคตรๆใครอยากรู้ว่า bug ขนาดไหนไปตามดูกันในคลิปกันเลยครับผมป้าย Good day say hi ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NongTlee กันเช่นเคย วันนี้กลับมากับการรีวิวและแนะนำแนวทางการนับค่าพลังนักเตะในแพ็ค Epic National Midfielder นั่นเองนะครับผม 3 Epic ที่มาในแพ็คนี้นะครับผมเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลย เป็นทางด้านของฟรานเชสโก totti นะครับผมมาพร้อม 2 skill พิเศษ คือทางด้านของ Phenomenal Finishing และก็ทางด้านของ Low Schemer นั่นเองนะครับผม ตัวที่ 2 ครับผมเป็นทางด้านของมิเชล platini ตัวนี้มาพร้อม 2 skill พิเศษเช่นกัน เป็นทางด้านของ Momentum Dribbling กับ Visionary Pass นั่นเองครับผม ตัวสุดท้ายครับผมเป็นทางด้านของโทมัส rosicky นะครับผมตัวนี้มา skill พิเศษเดียวครับผมเป็นทางด้านของ Phenomenal Pass นั่นเองนะครับผม ก็นะครับผมเอาเป็นว่าอย่าลืมว่าดูกันให้จบคลิป พอท้ายคลิปเรามีสรุปเจ๋งๆ เพื่อประกอบการตัดสินใจให้แต่ละคนได้ฟังกัน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์อีก8ตัวกันก่อนเลยดีกว่าว่ามีใครกันบ้าง ไปดูกันเลยครับผม เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะผมเป็นทางด้านของเปาโลบาริออสนะครับผมแล้วก็ตัวที่2นะครับเป็นทางด้านของมิเกลดัมสกาดนะครับผมตัวที่3ครับฟรานซิสโกคอนไซเกานะครับผมตัวที่4ครับผมซันเดอร์เบิร์กนะครับผมแล้วก็ตัวที่5นะครับผมเป็นทางด้านของเซบาสเตียน แนนซินะครับผมแล้วก็ตัวที่6นะครับผมเป็นทางด้านของเรนาโดปาราเดสนะครับผมแล้วก็ตัวที่7นะครับเป็นทางด้านของ ลูคัสนะครับ โปวอตนะครับลูคัสโปวอตนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับตัวที่ 8 เป็นทางด้านของฮาเมสโรดิเกสนั่นเองนะครับผมก็เป็นว่านะครับอย่ารีรออย่ารอช้า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าตำนานของเราจะสุดขนาดไหน แต่ละตัวจะ bug ขนาดไหน และที่ผมบอกว่า bug มันจะ bug มากๆขนาดไหน เก่งขนาดไหนเชียวและค่าพลังในทางการนับเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับผม let's go มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยครับผมเป็นทางด้านของมิเชล platini นะครับผมมาในสไตล์ hole player ในตำแหน่ง AMF นั่นเองนะครับผม โค้ชที่ใช้ผมขอใช้เป็นทางด้านของฟาบิโอคาเปโลทั้ง 3 ตัวเลยนะครับผมในแพ็คนี้ ส่วนเม็ด boost นะครับจริงๆจะใส่เป็น striker ก็ได้นะครับผมหรือจะใส่เป็นเทคนิคก็ได้นะครับผมแต่ในคลิปนี้ผมขอแนะนำเป็นเทคนิคไปก่อนละกันนะครับ ส่วนเทคนิคก็ 89ครับผมส่วนแนวทางการนับนะครับผมเราจะลด dribbling ลงมาเหลือ 10 ครับ เพิ่ม passing ขึ้นไปเป็น 10 เช่นกันครับผมเท่านี้เลยครับผม platini ของเราก็จะค่าพลัง max สุดๆที่ 107 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ค่าพลังที่แตะ 90 นั้นถ้าอัพแบบผมจะมีค่าพลังที่แตะ 90 อยู่ราวๆทั้งหมดประมาณ 8-9 ค่าพลังครับผมพวกค่าพลังการเลี้ยงบอล การจ่ายบอลสั้นโยนบอลยาวนะครับผม speed kicking power กับ balance นั่นเองครับผม ก็ค่าพลังอื่นๆก็อยู่ในระดับ 80 กลางๆนะครับผมพวกค่าพลังการทำเกมรุกจบสกอร์ลูกตั้งเตะค่า curve stamina นะครับผม ก็มาดูเรื่องความถนัดเท้าของ platini ก่อนครับผม platini ร่างนี้นั้นใช้สองเท้าได้ดีมากๆนะครับผมโอกาสใช้ก็โคตรจะดี คือเป็นกองกลางที่ใช้สองเท้าได้ดีแบบไร้ที่ติเลยครับผมสำหรับ platini ส่วนเรื่องค่าพลังนะครับผมเป็นกองกลางที่มีเกมรุกที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับผมการเลี้ยงบอลเขานั้นพลิ้วสุดยอดเลย การจ่ายบอลก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นโยนบอลยาวหรือจ่ายบอลสั้นก็ดีมากนะครับผมจบสกอร์คม เล่นลูกตั้งเตะได้ปั่นโค้งได้นะครับผม แล้วก็ speed นะครับเป็นกองกลางที่มี speed ต้นที่เร็วนะครับผม speed ปลายก็เร็ว ยิงแรงนะครับผมความแข็งแกร่งทางร่างกายพอมีเล่นลูกกลางอากาศพอได้นะครับผมแต่ไม่ได้ดีมากนะครับเพราะส่วนสูงเขาไม่ได้เยอะนะครับผม balance เยอะ stamina น้อยนะครับสำหรับ platini ร่างนี้นะ ตำแหน่งที่เล่นได้เล่นได้ 2ตำแหน่งครับคือ AMF ก็ได้หรือ SS ก็โหดนะครับผม ก็ถ้ามีอย่างหนึ่งครับผมร่างนี้ไส้ในจะเป็น109นะครับผมถ้าเราอัพ overall อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ สมมุติผมลดไปอ่ะไปเพิ่ม shooting ก็ได้ครับนี่ จะอยู่ที่ 106 นะครับผมแล้วก็ไส้ในอยู่ที่ประมาณ 109 นะครับขอแพ้แล้วอัพแบบเดิมดีกว่า จะเป็นไส้ใน 109 overall 106 นะครับผมลดลงมา 1 หรือจะเพิ่มเป็น striker ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเปลี่ยนเลยถ้าเป็น striker ก็จะ 109 เหมือนเดิม แต่ค่าพลังก็จะเน้นไปทางด้านของการจบสกอร์ที่คมมากขึ้นนะครับผมมี เกมรุกที่ดีมากขึ้นนะครับ เรื่องของความพลิ้วนะครับ speed เร็วขึ้นมานิดนึงนะครับผมอื่นๆก็ลดเรื่องการจ่ายบอลลงไปเท่านั้นเองนะครับผมที่เหลือยังคงอยู่เหมือนเดิม ลดการจ่ายบอลไปใส่การจบสกอร์นั่นเองครับผมสำหรับ platini ร่างนี้ ก็ผมแนะนำโดยภาพรวมเลยนะครับ เป็นกองกลางที่โหดมากๆครับผม ใครที่อยากได้กองกลางดีๆ ไปเล่นใน meta ยาวๆ และเป็นกองกลางที่เก่งมากๆ มี skill พิเศษสวยมากๆ อย่าง platini ร่างนี้นะผมแนะนำให้เปิดไปเลยครับ เขาเป็นเมสซี่แห่งเท้าขวา ไปยืนคู่กับเมสซี่หรือไปเล่นคู่กับ totti ในแพ็คเดียวกัน ผมบอกเลยว่ากลางนี่ไร้เทียมทานสุดๆครับผม โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ตัวต่อมาเป็นทางด้านของฟรานเชสโก totti นะครับผมมาในสไตล์ Creative Playmaker ในตำแหน่ง AMF นั่นเอง คนที่ใช้ก็คนเดิมครับผมฟาบิโอ คาเปโลส่วนเม็ด boost ผมจะใช้เป็น Striker Instinct นะครับผม ส่วนแนวทางการอัพนะครับผม <coughs> เราจะลด dribbling ลงมา 1 นะครับ ไปเพิ่ม passing แทนเท่านี้เลย ค่าพลังของ totti จะ max สูงสุดอยู่ที่ 107 นะครับผมค่าพลังที่แตะ 90 มีราวๆ 10 ค่าพลังนะครับผมพวกค่าพลังการทำเกมรุก การเลี้ยงบอลนะครับผมการจ่ายบอลสั้นโยนบอลยาว การจบสกอร์ speed kicking power อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ค่าพลังที่แตะ 80 ประมาณ 80 นิดๆก็มีบ้างนะครับผมส่วนมาดูที่ความถนัดเท้าก่อนครับผม totti นั้นใช้ 2 เท้าได้ดี โอกาสใช้ก็ดีนะครับผมรองจาก platini ลงมาแค่ 1 ระดับเท่านั้นเอง ก็คือยังเป็นกองหน้าที่ยิงได้คม ยิงได้ดี ยิงใช้ 2 เท้าได้ดี เช่นเดิมครับผม แล้วก็ตำแหน่งที่เล่นได้นะครับผมเล่นได้ทั้งกองหน้าเลยนะครับ SS ก็โหด AMF ก็เฟี้ยวนะครับผมเล่นได้หมดเลย ส่วนเรื่องค่าพลังนะครับผมเป็นกลางรุกที่มีค่าพลังการทำเกมรุกที่ดีไม่แพ้ platini เลยครับผมค่าพลังการทำเกมรุกดีนะครับผมการเลี้ยงบอลพลิ้วมาก จ่ายบอลสั้นโยนบอลยาวดีมากนะครับผมจบสกอร์คม speed เร็ว ยิงแรงนะครับผมความแข็งแกร่งทางร่างกายพอมีรูปร่างที่ใหญ่นะครับผมเล่นลูกอากาศได้เพราะมีส่วนสูงที่ 180 ถือว่าไม่ได้น้อยเกินไป Balance น้อยเช่นกันนะขอครับ balance เยอะแต่ stamina น้อยเช่นกันนะครับผมน้อยพอๆกับ platini เลยนะครับลูกตั้งเตะก็พอเล่นได้นิดหน่อยค่า curve ก็ไม่ได้โค้งอะไรมากนะครับผมก็ถ้าผมมองโดยภาพรวมนะครับ totti ร่างนี้ผมก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมครับผมเพราะว่าเขาค่าพลัง overall เยอะนะครับผมไส้ในก็นี่นะครับ108ก็ถือว่าเยอะมากๆเลย แล้วก็ค่าพลังอะไรต่างๆนั้นดูดีทั้งหมดเลยครับผมสำหรับ totti skill พิเศษดีด้วยทั้ง Phenomenal Finishing กับ Low Skimmer skill ในการจบสกอร์ทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ค่าพลังโคตรสวยเลย เล่นติด meta ไปอีกยาวๆแน่นอนสำหรับ totti ร่างนี้นะครับผมโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตัวสุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของโทมัสโรซิกกี้นะครับตัวนี้มาในสไตล์ hole player ในตำแหน่ง AMF นั่นเองโค้ชที่ใช้เราขอใช้เป็นทางด้านของฟาบิโอคาเปโรเช่นเดิม ส่วนเม็ด boost เป็นเทคนิคนั่นเองนะครับผมส่วนแนวทางการอัพนะครับผมเราจะลดทางด้านของ defense ลงมา ลด dribbling ลงมา1นะครับผมแล้วก็ลดทางด้านของ Dex นะครับลงมา 1 เช่นกัน แล้วเราก็จะมาเพิ่มทางด้านของ passing นะครับผมกับ low ให้ขึ้นไปเป็น 9 นะครับผมค่าพลังของโทมัสโรซิกกี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ 104 นะครับผมค่าพลังที่แตะ 90 ของเขามีแค่ 5 ค่าพลังเท่านั้นนะครับผมก็คือค่าพลังการเลี้ยงบอลจากบอลสั้นโยนบอลยาวนะครับผมส่วนค่าพลังอื่นก็อยู่ในระดับ 80 กลางๆ 80 กว่าๆนะครับผมมาดูที่ความถนัดเท้าก่อนครับผมสำหรับโรซิกกี้นะครับใช้ 2 เท้าได้ดี โอกาสใช้ก็ดีเช่นกันนะครับผมพอประมาณกับ totti เลย ส่วนเรื่องตำแหน่งนะครับเล่นได้ 3 ตำแหน่งคือ AMF ปีกซ้ายต่ำปีกขวาต่ำนะครับผม CMF ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ ส่วนเรื่องค่าพลังนะครับถึงจะค่าพลังน้อยสุดในแพ็คแต่ค่าพลังไส้ในก็ไม่แพ้ใครเลยครับผมมีค่าพลังเกมรุกที่ดีมากๆนะครับความพลิ้วนั้นเยอะมาก จ่ายบอลดีนะครับผม จบสกอร์ได้นะครับ speed เร็วยิงแรงความแข็งแกร่งทางกายพอมีนะครับผม balance ดี stamina ก็น้อยเหมือนเดิมครับผมเป็นกองกลางทั้ง 3 ตัวที่ stamina น้อยทั้งหมดเลยนะครับผม ก็ถ้าผมมองโดยภาพรวมสำหรับโรซิกี้นะครับตัวนี้มาสกิลพิเศษเดียวคือ Phenomenal Pass ซึ่งผมมองว่า Phenomenal Pass ในเกมนี้เป็นสกิลที่ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับผมทำให้โรซิกี้นั้นดูด้อยลงไปจากสกิลพิเศษนะครับผมแต่ถ้าให้มองโดยภาพรวมแล้ว ใครที่เปิดได้ไปนะครับแล้วงบหมดแล้วสามารถนำโรซิกี้ไปใช้ได้นะครับเพราะว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับค่าพลังสวย overall ข้างในดูดีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับเป็นกลางรุกที่โหดอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับโรซิกี้โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก่อนอื่นเรามาสรุปท้ายคลิปเพื่อประกอบการตัดสินใจสั้นๆ ให้แต่ละคนได้ฟังกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยเป็นทางด้านของฟรานเชสโกตอตติ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมสุ่มมาแล้วผมลองนำไปเล่น SS แล้วครับผมเป็น SS ที่โกงมากๆเลยพลิกบอลยิงพลิกบอลจ่ายนะครับผมหรือจะครองบอลหาช่องจ่ายครองบอลหาช่องยิงก็ได้นะครับผมเพราะมีรูปร่างที่ใหญ่เบียดบังบอลได้ดี จบสกอร์ได้คมมี low skimmer กับ Phenomenal Finishing ก็ทำให้จบสกอร์ได้คมยิ่งขึ้น แล้วก็มีเรื่องของการจ่ายบอลที่ดีอยู่แล้วด้วยสำหรับ totti ถือว่าเป็นกองกลางกึ่งหน้าที่ผมมองว่าโหดมากๆใน meta นี้นะครับผมสำหรับฟรานเชสโก totti ตัวนี้แบบดีแบบไร้ที่ติเลยครับผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยสำหรับตัวผมผมให้ผ่านไปเลยนะครับผมตัวต่อมานะครับผมเป็นทางด้านของมิเชล platini นะครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่สุดที่สุดในแพ็คนี้แล้วนะครับผมสกิลพิเศษทาง Visionary Pass กับ Momentum Dribbling เป็นสกิลพิเศษที่ลงตัวกันและสวยมากๆ และค่าพลัง Overall ด้านใน max สูงสุดที่ 109 เลยนะครับผมถึง Overall ด้านนอกจะแค่ 106 แต่ไส้ในนั้นโหดมากๆสำหรับ platini ร่างนี้เลี้ยงบอลพลิ้วจบสกอร์คมนะครับ speed เร็ว ยิงได้ดีนะครับผมจบสกอร์ได้คมมีสกิลพิเศษดีจ่ายบอลแม่นนะครับผมสำหรับ platini ก็คือเมสซี่แห่งเท้าขวาอยู่แล้วนะครับผมเจ้าพ่อบัลลงดอร์3สมัย มากี่ร่างก็โหติด meta ไปยาวๆทุกร่าง ยิ่งร่างนี้มาค่าพลังสวยขนาดนี้ความสามารถครบเครื่องขนาดนี้ยังไงก็ติด meta โดยไม่ต้องสงสัยแน่นอนครับผม มองแล้วยังไงก็โหดเปิดไปยังไงก็ใช้คุ้มครับผมตัวนี้ไม่เสียดายทองแน่นอน ตัวนี้ผมก็ให้ผ่านไปเลยครับผม ตัวสุดท้ายครับผมเป็นทางด้านของโทมัส rosicky ตัวนี้มาพร้อมสกิลพิเศษ Phenomenal Pass นะครับผมซึ่งเป็นสกิลที่ผมมองว่าไม่มีประโยชน์ที่สุดในเกมแล้วนะครับผมแต่ถ้าให้มองโดยค่าพลังก็เป็นอีกหนึ่งกองกลางที่ค่าพลังไม่ได้แย่ครับผมสูสีก็กองกลางหลาย ๆ ตัวนะครับผมแต่ถ้าให้ผมแนะนำในแพ็คนี้จริง ๆ ผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ครับผมเพราะค่าพลังของเขาถ้าเทียบกับ 2 ตัวแรกนี่คือเขาด้อยกว่าแบบมาก ๆ และเห็นได้ชัดสุด ๆ เลยนะครับผมค่าพลังหลาย ๆ อย่างต่างกันเยอะมาก ความสามารถต่างกันเยอะมากสกิลพิเศษต่างกันเยอะมากนะครับสำหรับโทมัส rosicky ร่างนี้ ผมยังมองว่ามันไม่ค่อยโหดและตอบโจทย์สายกลางรุกจ๋าๆที่ชอบเลี้ยงบอลจ่ายยิงนะครับเน้น speed เร็วๆ มีสกิลพิเศษสวยๆ อย่างทางด้านของฟรานเชสโก totti กับ platini เลยสำหรับตัวนี้ผมขออนุญาตไม่ให้ผ่านละกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมว่าการอัพของผมเป็นเพียงแค่ไกด์ให้เท่านั้น ทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบของตัวเอง อัพแบบที่ตัวเองเล่น อัพตามสไตล์ของตัวเองได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง NongTlee กันด้วยสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ กราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย